สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Hyunyok และนี่คือคลิปรวมสุ่ม แต่งหน้าจากช็อกโกแลต ไม่รู้จะช้าไปไหมแต่เรามาเล่นกันทุกคน เริ่มจากรองพื้น โอ้ ได้สีแดง โอเค เราจะใช้ลิปแท่งนี้ ในการทาหน้าให้แดงนะคะทุกคน ผสมรองพื้นเข้าไปนิดนึง ต่อไปสีตา สีเขียว เสร็จแล้วข้างหนึ่งตาอีกข้าง สีเหลือง ต่อไปสีแก้ม สีแดง ต่อไปสีลิป ทาลิปสีเหลือง ไปสีคิ้ว คิ้วสีส้ม คิ้วอีกข้าง สีส้มเหมือนกัน เสร็จแล้ว อยากให้ใครทำแท็กไปเลย มาสุ่มสีแต่งหน้าจากขนมป๊อกโกแลตกัน โดยมันจะมีหมายเลขอยู่แล้วก็สี มาลุ้นกันว่าจะได้ทาสีอะไรแล้วกี่ชั้น มาเริ่มกันจากสีรองพื้นชนะได้สีแดง 5 ชั้น นี่นะ เลข 5 ชั้นที่ 1ต่อไปชั้นที่ 2ต่อไปชั้นที่ 3เท่าไหร่แล้ว อ๋อ ชั้นที่ 4 แล้ว โอ้ย และชั้นที่ 5 ต่อไปสีตาชั้นสีทอง เบอร์ 0 สีทองทิพเพราะศูนย์ชั้น <laughs> ต่อไปปัดแก้มดึงดึงดึงสีฟ้า 6 ชั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ลิปสติก ต่อไปลิปสติก สีทอง 4 ชั้น เสร็จแล้วอยากให้ทำแท็กเลย อันยองวันนี้มาสุ่มสีแต่งหน้ากันค่ะ และของที่เราจะสุ่มสีวันนี้นั่นก็คือตลาด M&M เรามาเริ่มต้นกันด้วยสีรองพื้น สีส้มขอกินหน่อย อร่อย ต่อไปตามด้วยสีตาค่ะทุกคนช้างสีน้ำเงิน ต่อไปตาอีกข้างช้างสีเขียว ต่อไปตามด้วยสีแก้มค่ะทุกคนจ้าสีเหลือง ต่อไปสีลิปค่ะ ซึ่งเดือนนี้เป็น Pride Month ดังนั้นเราจะทาลิปเป็นสีทอง จะดานเสร็จแล้วค่ะทุกคน ลุคนี้ดูเป็นไงบ้าง อยากให้ใครทำแท็กเลยค่ะ มาสุ่มแต่งหน้าด้วยเยลลี่กันดีกว่า ว้ายหอม เอาละสีรองพื้น สีส้มกับสีเขียว สีเขียวครึ่งหนึ่ง อีกข้างสีส้ม ทำลิปหักแล้วคือลิปแท่งโปรดด้วยประเด็น ต่อไปสีตา สีแดงกับสีเหลือง ต่อไปสีแก้ม สีฟ้ากับชมพู เปรี้ยว ต่อไปสีปาก สีส้มกับเขียว เสร็จแล้วอยากให้ใครทำแท็กเลย มาสุ่มสีแต่งหน้ากันด้วยนี่เลยต้องเป็นกัมมี่มิเรามาแกะกันเลย หอมกลิ่นผลไม้สีสันหลากหลายมาเริ่มกันจากสีรองพื้น จะได้สีเหลือง ต่อไปตามด้วยสีตาจางได้สีฟ้า เราจะใส่เป็นน้ำเงินผสมขาวนะทุกคนเพราะว่าสีฟ้ามันไม่มี ไปสีแก้มจะได้สีชมพู เดี๋ยวเราปัดแก้มแบบดังบัดเลยทุกคน ฉ่ำดูสุขภาพดีอ่ะต่อไปสีปาก สีชมพู ต่อไปสีคิ้ว สีฟ้า เสร็จแล้วอยากให้ใครทำแท็กเลย สุ่มสีแต่งหน้าจากลูกอมของเล่นไปประกอบมาแล้วไปดูคลิปประกอบกันได้นะ เรามาเริ่มต้นกันจากสีรองพื้น สี เขียว เขียวอีกแล้วอ้าวเขียวก็เขียว ต่อไปสีตา สีชมพู สีตาอีกข้างปลองปองปองปลองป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 อง เอ้ย ร่วงหมดแล้วทุกคนเหลือสองสีเองมั้งในเนี้ยหมุนแล้วก็ร่วงหมดเลยร่วงอีกแล้วเอาละ3 2สีเขียว ต่อไปสีแก้ม ไม่แต่งแล้ว ร่วงหมดแล้วทุกคน มันไม่เหลืออะไรแล้ว เต็มพื้นนู่นก็ด้วย โอ้ยดูหน้าเขียว มาสุ่มสีทาลิปจากรางรถไฟกันค่ะ รถไฟของเล่นอันนี้นะคะ เริ่มจากการไขลานมันก่อนค่ะ มาลุ้นกันเราจะได้ทาลิปสีอะไรวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถไฟติดบั๊กเอาใหม่ และสีลิปที่เราจะได้ทาวันนี้ขึ้นอยู่กับรถไฟ ตกรางแล้ว ตกรางแล้ว เฮ้ย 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 จะได้ทาไหมเนี่ยลิปวันเนี้ย ไปสักที เออ ไปสักที อ้าว และลิปที่จะได้ทาวันนี้นั่นก็คือสีอะไร สีอะไร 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 สีอะไรอะทุกคน อ่ะ ดำกับน้ำตาลอย่างละครึ่งแล้วกัน อยู่ตรงกลางขบวนพอดี ทาสีดำครึ่งนึงนะคะ ตะดึงตึงตึงตึง ได้สีดำแล้ว อีกข้างสีน้ำตาล เสร็จแล้วค่ะ เราจะขอตั้งชื่อลิปโทนนี้ว่า Black and Brown อยากให้ใครทำแท็กเลยค่ะ
โอ้โห มันจะดูดีจริงเหรอทุกคน เรามาลองกันดีกว่า เราเตรียมอายไลเนอร์มาละ มาทั้งแบบแท่งทั้งแบบเจลแบบตลับเลยจ้า สีดำแบบแท่งมันหมดนะคะ ดังนั้นเราก็เลยใช้สีน้ำตาลเขียนแทนนะคะ ดูไปดูมาก็มีแววนะ ไม่ใช่แววสวยนะทุกคน มีแววว่ามันจะแบบเป็นยังไงอะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันก็ดำเลอะเทอะไปหมดนะคะทุกคน สักพักหนึ่งนะคะ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เป็นหมีแพนด้าไปแล้วจ้าล่าสุด โอ้ย เมคอัพเปลี่ยนลุคสุดๆนะคะทุกคน อยากให้ใครทำนะคะ แท็กเลยค่ะ แท็กเลย โอ้